เมื่อนานแสนนานมาแล้วได้มีเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวเกิดขึ้นในมหาสมุทร นั่นคือเรื่องราวของเรือสำเภาลำหนึ่งที่บรรทุกผู้โดยสารกว่า 100 ชีวิต ขณะเดินทางอยู่กลางทะเลได้ประสบกับพายุรุนแรง จนเรือต้องพังพินาศ ผู้โดยสารทุกคนต่างลอยคออยู่กลางมหาสมุทร ท่ามกลางความหวาดกลัวที่จะสิ้นชีวิต ก็มีสัตว์วิเศษตัวหนึ่งได้เข้ามาช่วยชีวิตพวกเขาไว้ นั่นคือพญาเต่ายักษ์ที่ให้ผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นไปนั่งบนกระดอง และพาพวกเขาไปพักพิงบนเกาะรกร้างแห่งหนึ่ง รอจนกว่าพายุจะสงบ พอให้แล่นต่อไปยังฝั่งแผ่นดินได้ ระหว่างรอคอยระยะเวลา 4-5 วัน ความหิวโหย และความกลัวได้ครอบงำจิตใจของผู้ประสบภัย จนพวกเขาวางแผนอันชั่วร้ายขึ้นมา นั่นคือการสังหารพญาเต่ายักษ์แล้วเอาเนื้อมากิน เพื่อให้ตนเองรอดชีวิต พวกเขาได้ล่อลวงโดยเรียกให้พญาเต่ามาที่จุดกลางเกาะ หมู่คนทั้งหลายก็พร้อมใจกันคว้าอาวุธจู่โจมต่อสู้ดิ้นรนอย่างเหี้ยมโหด จนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถฆ่าพญาเต่าได้สำเร็จ แล้วจึงหั่นกินเนื้อกันอย่างหิวโหย เหตุการณ์อุกฉกรรจ์ครั้งนี้ถือเป็นบาปกรรมอย่างร้ายแรงสำหรับ 99 คนนั้น ขณะที่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้ร่วมทำบาป หลังจากนั้นไม่นานเมื่อหมดวาระอายุขัย พวกที่ทำบาปกรรมได้มาเกิดในยุคพุทธกาลเป็นเหยื่อให้องคุลิมาลฆ่าตัดเอานิ้วมือมาทำเป็นสร้อยคล้องคอ เพื่อรับผลกรรมจากการสังหารพญาเต่าในอดีตชาติ